วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 ณ วัดกวิศรารามราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดลพบุรี ในการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยจังหวัดลพบุรีได้กำหนดประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าพระอุโบสถวัดกวิศราราม ราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยพราหมณ์อ่านโองการบวงสรวงเพื่อบูชาเทพยดา เทพารักษ์ ผู้ดูแลรักษาสถานที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้อ่านคาถาพลีกรรมตักน้ำและตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่ขันสาคร ต่อมาในเวลา 14:49 น.ได้เคลื่อนขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ริ้วขบวนประกอบด้วย ราชรถอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ขบวนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ ขบวนธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ ขบวนข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา กลุ่มชาติพันธุ์ จิตอาสา และประชาชนทั่วไปจำนวนกว่า 1,000 คน โดยออกจากหน้าวัดกวิศรารามราชวรวิหาร ไปตามเส้นทางรอบเมืองลพบุรี ผ่านโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีประกอบด้วย พระนารายณ์ราชนิเวศน์ พระปรางสามยอด ศาลพระกาฬ เพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชน และวนกลับมายังวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เพื่ออัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ประจำในพระอุโบสถ เพื่อเข้าพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 และพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 จากนั้นในวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จะอัญเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรีไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไป วัดกวิสรารามราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดราชวรวิหาร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สำหรับพระสงฆ์รามัญไว้สำหรับสวดพระปริตร ทำน้ำพระพุทธมนต์ถวายพระเจ้าอยู่หัว โดยน้ำที่นำมาใช้ในการสวดพระปริตรเพื่อเสกน้ำพระพุทธมนต์นั้น เป็นน้ำที่มาจากบ่อน้ำโบราณ ลักษณะของบ่อน้ำเป็นรูปแปดเหลี่ยม บริเวณขอบบ่อกรุด้วยอิฐถือปูน ขนาดความกว้าง 2 เมตร 35 เซนติเมตร ความลึกประมาณ 10 เมตร ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่อยู่บริเวณหน้าหอพระไตรปิฎก น้ำในบ่อมีลักษณะใสบริสุทธิ์ ไม่เคยเหือดแห้ง ทางวัดได้บำรุงรักษาไว้อย่างดี และเคยมีการนำน้ำในบ่อน้ำแห่งนี้ ไปใช้ประกอบในพระราชพิธีสำคัญ และงานสำคัญของจังหวัดอยู่เนืองๆ
วันนี้พวกเราจิตอาสานะครับ ก็มีความภูมิใจนะครับและดีใจมากนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนื่องในมหามงคลโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 72 พรรษานะครับ ในวันนี้พวกเราก็มาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการดูแลขบวนน้ำพระพุทธมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
ชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดลพบุรี วันนี้ได้มาเดินขบวนเชิญน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ถวายแก่ในหลวงเป็นครั้งที่สองนะคะ พวกเราดีใจมากที่ได้มาในงานนี้ ขอให้ท่านในหลวงจงมีพลานามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ค่ะ
มากับเพื่อนๆค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มาเข้าร่วมขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ รู้สึกตื่นเต้น พวกเราขอให้ในหลวงทรงพระเจริญค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มาร่วมกิจกรรม อัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ดีใจมากๆค่ะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม ถึงแม้อากาศจะร้อน เราสู้สู้ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งดีนานค่ะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ